สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งใดฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้บ่าวแต้มสิพา มา เบิ่งฟุตบาท ฟุตบาทของกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้อง อ่าย่านสุขุมวิท ทองหล่อ อ่าบ่าวแต้มสิย่างจาก อ่าทองหล่อไปฮอดพร้อมพงษ์เนาะ เบิ่งว่า ฟุตบาทกว้างส่ำใด แล้วก็เป็นระเบียบเนาะพี่น้อง เบิ่งฟุตบาททางย่างบ่แถวนี้ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้อง ถ่ายกลางคืนหลายคลิปเลย มื้อนี้บ่าวแต้มสิ มา ถ่ายยามกลางเว็นดีกว่า จะเห็นว่าข้างๆนี่เนาะพี่น้อง มีการแอบไว้น่าจะเป็นการแบบปรับปรุงก่อสร้างอยู่ได้นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นย่าน เอ่อ ซอย ซอยอะไรนะ นี่ครับ อ๋อห้าสิบเอ็ดซอยห้าสิบเอ็ด มีการปรับปรุงนะครับข้างๆเนี้ย ดูฟุตบาทเนาะพี่น้อง เป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นทางยางกว้างเลย ตรงกลางก็ ตรงกลางก็ปลูกต้นไม้เนาะ อ่าเป็นแบบ คืออย่าง ต้นดูบ้านเฮานะพี่น้อง เพิ่นเอามาปลูกเป็นไอ้ ต้นไม้เป็นโฮมไว้เนาะ กรุงเทพตอนนี้ก็เน้นแบบ ปลูกต้นไม้หลาย หมองหลายบอนเนาะ ย่านสุขุมวิท พื้นที่สีเขียว ร่มเย็นพี่น้องต้นไม้หลายเนาะ อันนี้ก็เป็น ซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้า ย่านนี้ก็ ส่วนมากก็เป็น ต่างชาติเนาะ เดินยามแลงๆพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามกลางเว็นบ่ค่อย หลายปานใด นี่ ซอย ตอนนี้ ก็เวลาประมาณ สิบโมงเนาะพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเลย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามกลางเว็นแบบซะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่สอง พฤศจิกายนนะครับ วันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายน อ่า มองนี่แห้งโฮมไลท์เนาะพี่น้อง ต้นไม้ ย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ย่านสุขุมวิท จากทองหล่อ ไปหาไอ้ พร้อมพงษ์เนาะพี่น้อง ส่วนมากตอนเย็นๆพี่น้อง ฝั่งนู้น ก็จะ มีนักท่องเที่ยวเดินกันเยอะเนาะในย่าน ย่านนี้ เมื่อนี้ก็มันเป็นวันอาทิตย์เนาะเป็นช่วงกลางวันพอดีก็เป็นแบบว่าช่วงเงียบๆนะจักหน่อย ย่านนี้ ซอย โอ้มองนี่แห้งกว้างพี่น้องฟุตบาททางยาง โอ้ ต้นต้นไม้ร่มเย็นดีเนาะ ต้นดูต้นอันนั้นบ้านเฮาแล้วนี่ เอามาปลูกเป็นแถวอยู่ นะ ฟุตบาทมองนี้แห้งกว้างเนาะพี่น้อง รู้สึกว่ากว้างมากตรงนี้ เกือบ เกือบจะเท่าถนนสองเลนเลย ขนาดฟุตบาทเนาะ ขนาดฟุตบาททางยางนี่ยังเห็นว่า กว้างซ้ำถนนบ้านเฮาพอได้นี่พี่น้อง กว้างมาก ร้านเปิดใหม่ โอ้ ยาวไกลไปยาวไปด้วยเนาะ กว้างไปเลยพี่น้อง ฟุตบาททางยางทางยาง บ่แต้ม <laughs> อาจจะบ่ฮอดพร้อมพงษ์แล้วเนาะ ฮอดแอน อะไรนะ ฮอดท็อปนี่นะท็อป ฮอดท็อปดีกว่าเนาะ กว้างนะพี่น้องโอ้ เพราะว่า มันมันจะกว้างไปถึงตรงอ่า ร้านท็อปนะ แต่ไปโน่นก็จะเป็นทางแคบอยู่เพราะว่ามันเป็น ร้านค้าแล้วก็เป็น อะไรออกมาแต่ตรงนี้กว้างมาก ฟุตบาททางยางที่เด็ก สุขุมวิท ซอยสี่สิบสาม อ่าถึงถึงป้ายรถเมล์บ่แต้มก็ สิจบคลิปอ่าเพียงเท่านั้นนะเนาะพี่น้อง เพราะว่าย่างมานี่ก็ ไกลแล้ว เวลาหลายแล้ว ถ้าพี่น้องมาเบิ่งอ่าฟุตบาทเนาะ ฟุตบาทเมืองไทยนะพี่น้องมันแบบว่า กว้างแล้วก็ เฮ็ดเป็นระเบียบนะ ปูกโลอย่างดี บ้านเราก็ปูกโลนะ นี่นะเป็นลายเป็นนั่น เป็นระเบียบเรียบร้อย นู่นไปโน่นก็จะยาวไปถึง อ่า บี ที เอส พร้อมพงษ์พวกนั้นเนี่ย เป็นระเบียบจังซี่แล้วไปเลย ไปสำหรับคลิปนี้บ่แต้มพอส่ำนี้แหละ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจครับผม อ่าถึงหน้าท็อปนี่แหละ นี่ไงท็อป เอาไปแค่นี้ส่ำนี้แหละพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ